โรคติดบุหรี่ บุหรี่ไม่เคยดีต่อใคร เพราะไม่เพียงแต่ส่งผลเสียต่อผู้สูบเท่านั้น คนรอบข้างที่ได้รับมลพิษจากควันของบุหรี่ก็พลอยเดือดร้อนไปด้วย ในบุหรี่มีสารพิษเยอะไม่ว่าจะเป็นสารทาร์ที่จะเข้าไปเคลือบในปอดเหมือนเขม่าวควัน สารนิโคตินที่จะทำให้หัวใจเต้นแรง หลอดเลือดทำงานหนัก คาร์บอนไดออกไซด์ทำให้ขาดออกซิเจน แอมโมเนีย อาร์เซนิก สารหนู สารอื่นๆอีกมากมายที่มาเคลือบเส้นประสาททำให้เส้นประสาทรับรู้ได้ไม่ดี ดังนั้นการเลิกสูบบุหรี่ไม่เพียงแต่จะทำให้สุขภาพของคุณห่างไกลจากสารพิษกว่า100ชนิดเท่านั้น การเลิกสูบบุหรี่ยังทำให้คุณมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ประหยัดเงินที่จะต้องเสียไปกับการสูบบุหรี่ และเป็นคนที่น่าคบหาของคนทั่วไปอีกด้วย ถ้าอยากเลิกบุหรี่ก็เลิกเดี๋ยวนี้เลยครับ เพราะคุณยังมีโอกาสเลิก ตอนนี้ยังไม่สาย อยากรู้เทคนิคง่ายๆ ติดตามได้เลยครับ อาหารช่วยเลิกบุหรี่ ผักและผลไม้สามารถช่วยให้เลิกบุหรี่ได้นะครับ อย่างแรกเลย ถ้ามีอาการอยากบุหรี่ มีผักอยู่ชนิดหนึ่งที่สามารถช่วยให้ลดอาการอยากบุหรี่ลงได้ โดยการหั่นเจ้าผักนี้เป็นแว่น แล้วนำมาเคี้ยวเพื่อให้การรับรสเปลี่ยนไปจนไม่อยากสูบบุหรี่ผักชนิดนี้ก็คือ มะนาวนั่นเองครับ มะนาวมีวิตามินซีสูง ช่วยลดความอยากของนิโคติน ช่วยฟื้นฟูร่างกายที่ทรุดโทรมให้สดชื่นขึ้น รู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้น ถ้าอยากสูบบุหรี่ขึ้นมาให้หั่นมะนาวเป็นแว่นๆ แล้วเคี้ยวประมาณ 3-5 นาที จะทำให้มีรสเฝื่อนครับ ลดความอยากของนิโคตินลงได้ เวลาสูบบุหรี่จะทำให้มีรสขมจนทำให้ไม่อยากสูบบุหรี่ครับ ยังมีผักและผลไม้อีกอย่างอื่นอีกที่จะช่วยฟื้นฟูร่างกาย เนื่องจากการสูบบุหรี่ทำให้มีสารพิษตกค้างอยู่ในร่างกายมาก วิธีการที่ดีที่สุดก็คือการดื่มน้ำผักผลไม้ เพื่อล้างสารพิษครับ อย่างแรกเลยก็คือ น้ำส้ม ในวันแรกของการเลิกบุหรี่ พยายามดื่มน้ำส้มนะครับ อีกอย่างก็คือแครอท พยายามดื่มน้ำส้มคั้น1แก้วสลับกับน้ำแครอท1แก้ว ทุกๆ1ชั่วโมง หรือจะให้ดีพยายามดื่มควบคู่กับซุปผักนะครับ อาจจะเป็นฟักทอง บรอกโคลี หอมใหญ่ หรือแครอทก็ได้ พวกนี้จะทำให้ร่างกายเราฟื้นฟูเร็วขึ้นครับ ทำสลับกัน ระหว่างดื่มน้ำแล้วก็รับประทานซุปผักในช่วงระยะเวลาที่มีอาการอยากบุหรี่ หรือถ้าเป็นเนื้อสัตว์ที่ช่วยฟื้นฟูร่างกาย เช่น โปรตีนประเภทปลาครับ เพราะเป็นโปรตีนโมเลกุลอ่อน ย่อยง่าย และบำรุงสมองได้ดี 10 วิธีที่จะช่วยยับยั้งอารมณ์อยากสูบบุหรี่ 1. ต้องมีความพร้อมที่จะไม่ยุ่งกับบุหรี่ มีความตั้งใจแน่วแน่ที่จะมีสุขภาพที่ดี ขอคำปรึกษาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่จะช่วยให้เลิกบุหรี่ได้ อย่างเช่น หมายเลข 1600 โทรไปสอบถาม ปรึกษาข้อมูลการเลิกบุหรี่ได้เลยครับ 2. ขอกำลังใจจากคนรอบข้าง เช่น คนในครอบครัว เพื่อนสนิท ขอให้เขาช่วยเป็นกำลังใจให้เราสามารถเลิกบุหรี่ได้ 3. วางเป้าหมายล่วงหน้าว่าอยากจะเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง 4. ไม่รอช้ารีบลงมือปฏิบัติ 5. ถือคำมั่นไม่หวั่นไหว 6. เปลี่ยนอิริยาบถบ้าง ไม่เครียด ไม่นั่งอยู่กับที่ นานๆไป ล้างหน้าล้างตาหรือลุกขึ้นไปออกกำลังกายบ้าง 7. ห่างไกลสิ่งกระตุ้น เช่น บางครั้งหลังอาหารก็ต้องสูบบุหรี่ ก็ลุกขึ้นออกจากโต๊ะแล้วหาอย่างอื่นทำแทน 8. สิ่งสำคัญอีกอย่าง เวลาที่มีอาการอยากสูบบุหรี่มาก หรือใจสั่น วิธีการที่ดีที่สุดก็คือ หายใจเข้าออกลึกๆ ช้าๆ หาอะไรมาบีบเล่น หรือเปลี่ยนไปทำกิจกรรมที่คลายเครียด เช่น การนวดฝ่าเท้า 9. เปลี่ยนกิจวัตรประจำวัน เช่น ตอนนั่งดูทีวีกินขนมขบเคี้ยวแทนการสูบบุหรี่ 10. เลิกแอลกอฮอล์ นวดฝ่าเท้าเลิกบุหรี่ การนวดฝ่าเท้าเป็นการกดจุดสะท้อนอวัยวะต่างๆของร่างกาย ผ่อนคลายตัวเอง ใครที่เหนื่อยล้าจากการทำงานทั้งวันแล้ว ลองหาเวลาสัก1 ชั่วโมงไปพักไปผ่อนคลายด้วยวิธีนี้ก็ไม่เลวนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่เครียดจนต้องสูบบุหรี่ หากคุณเลือกวิธีการคลายเครียดด้วยการนวดฝ่าเท้า ก็ไม่เลวเลยทีเดียว การนวดฝ่าเท้าเป็นการทำให้ผ่อนคลาย ทำให้สมองโล่ง รู้สึกดี ทำให้ความเครียดลดลง ความอยากบุหรี่ก็จะไม่เกิดขึ้น การนวดฝ่าเท้านั้นจะทำให้ร่างกายของเราผ่อนคลายและคลายตัว การคลายตัวของระบบทำให้ไม่อยากที่จะสูบบุหรี่ เพราะรู้สึกสบายตัวอยู่นั่นเอง โดยมีตำแหน่งเฉพาะที่ช่วยลดการสูบบุหรี่ได้ ก็คือตำแหน่งที่เป็นจุดประสาทที่เลือดหมุนเวียนสู่ปลายประสาท สามารถทำให้เกิดการกระตุ้นของร่างกาย ให้หลั่งสารแห่งความสุขออกมา โดยที่ตำแหน่งต่างๆเหล่านี้อยู่ที่ความชำนาญของหมอครับ หมอคนไหนชำนาญตำแหน่งไหน ตำแหน่งนั้นจะใช้ได้ เรามาดูการนวดเริ่มแรกกันนะครับ ก็คือการนวดกดเส้นเลือดใหญ่ ที่ คือเริ่มที่เส้นหน้าแข้งหรือหน้าบาทา ทำให้เกิดการไหลเวียนของเลือดบริเวณขาสู่ปลายเท้าสู่หัวใจ การกดตัวนี้ทำให้ระบบคลายตัว กล้ามเนื้ออ่อนตัว การไหลเวียนของเลือดดี ช่วยเสริมสร้างเรื่องของหัวใจให้ดีขึ้น ลงไปอีกเส้น เรื่องของเส้น ชงประพาส ช่วยกระตุ้นหัวใจให้เกิดการทำงาน คลายตัวได้ดี ถ้าทั้งสองเส้นนี้คลายตัวได้ดี ระบบขาการเกิดหมุนเวียน การหมุนเวียนที่ดีก็จะคลายตัว แล้วก็สามารถทำอย่างอื่นได้เมื่อมีความสบายเกิดขึ้น การกดเพื่อให้กล้ามเนื้อคลายตัว ฮอร์โมนความร้อน แคลอรี่ในเลือด จะช่วยให้เซลล์เกิดการคลายตัว เป็นการสร้างพลังตามธรรมชาติ และการสร้างพลังตัวนี้เรา อาศัยความสมดุลของการคลายตัวตามธรรมชาติ ช่วยทำให้เซลล์ต่างๆคืนสู่ระบบเดิม นี่ก็คือ เป็นอีกแรงหนึ่ง เป็นอีกแรงบันดาลใจหนึ่งที่จะทำให้สามารถเลิกบุหรี่ได้นะครับ นอกจากนี้ยังมีการใช้พลังจิตเพื่อช่วยในการลดบุหรี่ด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นวิธีอะไรก็แล้วแต่ แต่การคิดจะเลิกบุหรี่ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องอยู่กับการสานต่อของเราอย่างสม่ำเสมอนั่นเอง เอาเป็นว่าผ่อนคลายตัวเอง แล้วเต็มที่กับการเลิกบุหรี่เลยครับ ไม่มีอะไรยากเกินความพยายามของเราหรอกครับ ลองดู เพราะผมรู้คุณทำได้ โรคไทรอยด์ โรคไทรอยด์มากกว่าครึ่งมีสาเหตุมาจากความผิดปกติของภูมิคุ้มกัน โรคนี้ผู้ป่วยจะมีความเจ็บป่วยรุนแรงไม่เท่ากัน การรักษาจึงทำได้ในระดับที่ควบคุม ให้ภาวะของโรคนั้นเบาลงหรือทำให้โรคสงบ และทำให้คนไข้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติมากที่สุด สาเหตุของโรคนั้นมาจากพันธุกรรมและไวรัสครับ เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมดูแลได้ แต่สำหรับความเครียด และภูมิคุ้มกันนั้นเป็นเรื่องที่เราสามารถดูแลป้องกันตัวเองได้ โดยธรรมชาติเวลาคนเราเครียด ร่างกายจะมีกลไกที่ทำให้ฮอร์โมนหลั่งออกมาจากส่วนต่างๆ เพื่อช่วยให้มีพละกำลัง มีความสามารถ หรือมีอะไรบางอย่างมากกว่าภาวะปกติ มาขับดันตัวเราให้เอาชนะความกดดันนั้นไปได้ และผลจากการเปลี่ยนแปลงของกระบวนการในร่างกายนั้นมีมากมาย โดยเฉพาะในต่อมไร้ท่อ ไม่ว่าจะเป็นต่อมไทรอยด์ ต่อมหมวกไต หรือต่อมใต้สมอง รวมทั้งในระดับเซลล์ ระดับอวัยวะ ส่งผลกระทบต่อการทำงานของร่างกายตามมา ความผิดปกติของต่อมไทรอยด์มี 3 แบบ คือ 1. ฮอร์โมนไทรอยด์เกิน คือ ภาวะที่ฮอร์โมนหลั่งออกมามากเกินความจำเป็น ไฮเปอร์ไทรอยด์ จะทำให้มีอาการหัวใจเต้นแรง ใจสั่น นอนไม่หลับ และน้ำหนักลด ที่สำคัญอารมณ์แปรปรวนบ่อย 2. ฮอร์โมนไทรอยด์ขาด คือ ภาวะที่ฮอร์โมนหลั่งมาน้อยกว่าความต้องการของร่างกาย คนที่ฮอร์โมนไทรอยด์ขาด ชีพจรจะเต้นช้า ขี้หนาว ความจำเสื่อม บวม ท้องผูก หากเป็นมากๆและนานๆ จะทำให้สมองเสื่อม ความจำเลอะเลือน ถ้าเป็นในเด็กจะทำให้ตัวเล็ก แคระแกร็น และเป็นโรคเอ๋อได้ 3. ฮอร์โมนไทรอยด์ปกติ คือ ภาวะฮอร์โมนหลั่งออกมาตามปกติ แต่เกิดความผิดปกติที่ต่อมไทรอยด์ และอาจส่งผลกระทบต่อการหลั่งปริมาณฮอร์โมนได้บ้างเช่นกัน คือ นิวรัสเพลต อาจจะมีอาการแค่คอหอยพอกหรือคอโต แต่เจาะดูระดับฮอร์โมนไทรอยด์ในเลือดแล้วปกติ เมนูอาหารป้องกันโรคไทรอยด์ หมอขอแนะนำเมนู ต้มยำกุ้งมะพร้าวอ่อน ซึ่งจะได้ไอโอดีนจากสารอาหารทะเล และมีประโยชน์จากมะพร้าวช่วยให้เราย่อยได้ดี เพราะเป็นผลไม้ที่มีกากใย ส่วนประกอบหลักก็จะมีเครื่องต้มยำปกติ พวกข่าไคร้ ตะไคร้ใบมะกรูด กุ้งแชบ๊วยสด มะพร้าวอ่อนสด วิธีเลือกกุ้งแชบ๊วยต้องเลือกตัวที่ใสๆเขียวๆ ส่วนมะพร้าวต้องมีสีขาวอ่อน ได้เนื้อ วิธีทำง่ายๆ เพียงแค่เราทำต้มยำกุ้งให้เสร็จแล้วใส่มะพร้าวอ่อนลงไปก็จะได้เมนูที่ดูไม่ธรรมดาแล้วครับ สำหรับอาหารโรคไทรอยด์ควรรับประทานอาหารผ่านการปรุงแต่งน้อย เพราะอาหารจากธรรมชาติจะเป็นอาหารที่มีคุณค่าสารอาหารมากที่สุดครับ เช่น ข้าวกล้อง ข้าวซ้อมมือ แป้งไม่ขัดขาว พืชผักผลไม้ตามฤดูกาล เนื้อปลา อาหารทะเล เพื่อเสริมไอโอดีน ลดของหมักดองที่จะกระตุ้นอาการของไทรอยด์ และงดกะหล่ำปีดิบครับ อย่างเช่น เมนูอาหารของเราในวันนี้ ต้มยำกุ้งมะพร้าวอ่อน ซึ่งมีส่วนประกอบหลักคือกุ้งแชบ๊วย และเครื่องต้มยำที่มีส่วนประกอบของสมุนไพร ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายครับ นวดฝ่าเท้ารักษาไทรอยด์ การนวดฝ่าเท้าสำหรับไทรอยด์ มีหลักในการนวดต่อมไทรอยด์และพาราไทรอยด์ ต้องมีการนวดพื้นฐานของเท้าให้หมดก่อนเพื่อความสบาย เราจะเริ่มจากการวอร์มเท้า โดยการนวดเท้าซ้ายก่อนแล้วค่อยไปเท้าขวา แล้วก็เริ่มนวดตามจุดต่างๆบนฝ่าเท้า ถ้าสังเกตให้ดี ต่อมไทรอยด์และพาราไทรอยด์ ตำแหน่งกดจุดสะท้อนจะอยู่ใต้โคนของนิ้วหัวแม่เท้า นวดไทรอยด์ช่วยแก้อาการร้อนง่าย กระวนกระวาย ใจเต้นสั่น ตื่นเต้นง่าย ซึ่งก็ควรนวดคู่กับต่อมพาราไทรอยด์ เพราะต่อมพาราไทรอยด์จะช่วยให้ระดับแคลเซียมและฟอสฟอรัสกลับมาปกติ ช่วยเสริมการทำงานของกล้ามเนื้อ โรคไทรอยด์เกิดจากภาวะต่อมไทรอยด์ที่อยู่บริเวณคอของเราทำงานผิดปกติ เกิดจากภูมิต้านทานของร่างกาย ไปต้านกับภูมิคุ้มกันของต่อมไทรอยด์ ถ้าต้านทั้งตัวก็จะเป็นโรค SLE หรือโรคพุ่มพวงครับ ถ้าต้านเฉพาะต่อมบริเวณต่อมก็จะเป็นอาการของไทรอยด์ ซึ่งแบ่งได้หลายประเภท อาจจะเป็นไทรอยด์ต่ำอย่างที่ใครหลายคนกำลังเป็นอยู่ จะมีอาการบวม ตัวอ้วนฉุ เบื่อง่าย อ่อนเพลีย เฉื่อยชา ขี้หนาว ท้องผูก ส่วนไทรอยด์สูงก็จะมีอาการขี้หงุดหงิด ขี้โมโห ขี้กังวล น้ำหนักเพิ่มน้อย ท้องเสีย คอโต สาเหตุของไทรอยด์ส่วนน้อยเกิดจากกรรมพันธุ์หรือจากเชื้อไวรัส แต่สาเหตุสำคัญเลยก็คือความเครียด การรับประทานอาหารที่ผิดปกติอย่างเช่น กะหล่ำปีดิบ ซึ่งจะมีสาร กอยโทเจน สาเหตุของคอพอก ของหมักดอง เหล้า เบียร์ ปลาร้า น้ำส้มสายชู คนที่เป็นไทรอยด์ควรหลีกเลี่ยง ดังนั้น ถ้าใครคอโตใจสั่นเหนื่อยง่ายหรือบวมฉุ เฉื่อย ก็อย่ารอช้ารีบพบแพทย์ตรวจไทรอยด์ และปฏิบัติตัวตามที่แนะนำนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากหมอก๊อฟครับ เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับสรรพคุณของมะพร้าวในตำรายาไทย เปลือกต้นสด แก้เจ็บปวดฟัน และใช้ทาหิด ใช้ทาแก้หิด เนื้อมะพร้าว รับประทานเป็นยาบำรุงกำลัง ขับปัสสาวะ ขับพยาธิ แก้ไข้กระหายน้ำ น้ำมะพร้าว รสหวานเค็ม ดื่มเป็นยาระบาย แก้ท้องเสีย ขับปัสสาวะ แก้พิษ แก้กระหายน้ำ แก้นิ่ว แก้อาเจียนเป็นโลหิต และบวมน้ำ นอกจากนี้ยังทำเป็นน้ำส้มสายชู ใช้ประโยชน์อื่นๆได้อีกมาก น้ำมะพร้าว รสหวานเค็ม รับประทานเป็นยาบำรุงกำลัง หรือทาเป็นยาแก้กลากเกลื้อน บำรุงหัวใจ แก้โรคผิวหนังต่างๆ ทาแผลน้ำร้อนลวก ทาผิวหนังแห้งแตกแห้ง และใช้ทาผม กะลา เป็นยาแก้ท้องเสีย แก้ปวดกระดูกและเอ็น ดอก รสฝาดหวานหอม เป็นยาแก้เจ็บปากเจ็บคอ แก้ท้องเสีย แก้ไข้ แก้ร้อนใน กระหายน้ำ กล่อมเสมหะ บำรุงโลหิต แก้ปากเปื่อย ราก รสฝาดหวานหอม เป็นยาแก้ท้องเสีย ขับปัสสาวะ หรืออมบ้วนปากแก้เจ็บคอ กะหล่ำปีไม่ได้มีแต่ผลเสียอย่างเดียวนะครับ กะหล่ำปีมีสรรพคุณเป็นยาที่ชาวตะวันตกมักจะขาดไม่ได้ในการปรุงอาหารทุกประเภทครับ กะหล่ำปีมีวิตามินเคและซีมาก และมีคุณสมบัติที่ดีในการบำรุงเลือด มีคุณสมบัติในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเนื้องอกอันเป็นสาเหตุของมะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งรังไข่ และมะเร็งเต้านมในเพศหญิง แต่แม้ว่ากะหล่ำปีจะมีประโยชน์มาก แต่ก็มีโทษเช่นกัน เพราะการกินกะหล่ำปีดิบมากเกินไปสามารถส่งผลเสียต่อการผลิตฮอร์โมนของต่อมไทรอยด์ได้ครับ